นี่น้องมาจากไหนคะลูก
มาจากสุราษฎร์ค่ะ
เป็นไงสนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ
สุราษฎร์ธานีมากี่คนนะลูก
มา สามคนค่ะ
อ๋ออันนี้คนนี้มามาจากสุราษฎร์ธานีอ๋อเนี่ย
แล้วก็มีแม่
อ๋อมีแม่อีกคนหนึ่งนี่ก็ส่วนหนึ่งนะคะที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวงานสงกรานต์เมืองตากนะคะก็จะเป็นงานปาร์ตี้โกเป็นไงสนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ
มามาได้กี่วันแล้วคะ
มา มาที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
มาวันแรกเลยค่ะ
มาวันแรกปีแรกที่มาด้วยใช่ไหม
ใช่
ค่ะแล้วไปเห็นอะไรมาบ้างชอบอะไรบ้างเล่านิดนิดนึงนะคะ
ก็ พอมาที่นี่ก็รู้สึก หลายอย่างเลยสนุกมาก
ค่ะอาชาวสุราษฎร์โบกมือโบกมือหน่อยค่ะ อยู่ที่อำเภออะไรคะสุราษฎร์ธานี
กาญจนดิษฐ์ค่ะ
กาญจนดิษฐ์อ๋อมาไกลเลยใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ถึงจะมา
ประมาณ ห้าชั่วโมง
โอ้ สิบห้าชั่วโมงนะคะจากสุราษฎร์ธานีมาถึงจังหวัดตากนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จังหวัดตากยังมีอะไรดีๆที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่จะมาที่จังหวัดตากมาท่องเที่ยวงานเทศกาลสงกรานต์กันได้เลยนะคะ
ช่วงนี้ วัยรุ่นต่างยังไหวส่ง